เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
แคนเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ทำมาจากไม้ไผ่ค่ะ นับเป็นสัญลักษณ์ของภาคอีสานเลยทีเดียว เครื่องดนตรีชนิดนี้สามารถถ่ายทอดเรื่องราวและวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ ถ่ายทอดต่อๆกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว ในขณะนี้ถึงแม้จะมีเสียงของเครื่องดนตรีต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าเสียงแคนก็ยังคงก้องกังวานอยู่ทั่วไปค่ะ วันนี้เรามาที่บ้านสีแก้ว จังหวัดร้อยเอ็ด หมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมากเรื่องการทำแคน มาดูกันว่าเด็กๆที่นี่เขาเรียนรู้และรับถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆอย่างไรบ้างค่ะ
เกือบเป็นล
ที่โรงเรียนชุมชนบ้านสีแก้ว มักจะมีเด็กๆมาเล่นทุกวันหยุดและช่วงปิดเทอม วิทย์ช้างและโชคก็เช่นกัน บ้านอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนค่ะ ใต้ร่มจามจุรีนี่แหละ เหมาะที่สุดสำหรับมานั่งเล่นนั่งคุยกันยามบ่าย
หมดแรงไหมเป่าแคนนี่ต้องใช้แรงเยอะไหมคะ
ใช้แรงครับ
แรงเยอะใช้ลม ช้างใช้ลมเนาะใครปอดใหญ่ก็ยิ่งเป่าได้นานกว่าเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช้ลมเยอะ หมดข้าง
ที่เป่ามาทั้งหมดนี่มันเป็นเพลงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป่าเพลงครับ
เป่าเป็นยังไง
เป่าเป็นเป็นตัวเลขครับ
เหรอเป็นยังไงครับ
หนึ่งสองสามแล้ว
มันมีหลักยังไงเออ
เขาก็เป่ากลับคืนมาอีกครับเริ่มหนึ่งไปถึงสามเขามาเริ่มหนึ่งไปสาม
อืม ช้างจับจังหวะยังไง สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม อย่างนี้คือสามสองหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็คือ
สามสองหนึ่ง หนึ่ง
นี่พี่ เล่าให้ฟังหน่อยทีแล้วเด็กๆเล่นแคนกันตอนไหนยังไงอ่ะ
ตอนพักตอนถ้า มาเรียนก็ตอนพักเที่ยงครับ
เข้ามาทิ้งไว้ให้เด็กอยากจะเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้เหรอคะหรือเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเล่นก็เล่นถ้าไม่เล่นก็ไม่เล่น
ถ้า ถ้าถ้าคนไหนสนใจแคนเขาก็จะมาเล่น คนไหนไม่สนใจเขาก็จะเข้ามาแต่ไปทำ ไปไปเล่นอย่างอื่นครับ
อืม อืมแล้วมีอย่างอื่นอะไรอีกล่ะคะโชค
กอง
ขิง
ชิง
ฉาบ ฉาบ
ฉาบระนาด
ระนาด อ๋อ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยโชคคิดว่าตัวเองเป่าแคนเป็นไหมครับ
เป็นไม่ไม่เป็นเพลงครับ
ปัญหามันเป็นยังไงล่ะคะ
จับมันรูผิดครับ
อืม
และอัน ไม่รู้ว่าจะจับรูไหนครับ
อ๋อยังเทียบเสียงไม่ได้
ครับ
อืมแล้วเทียบเสียงยังไงล่ะครับอันไหนเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำ
เทียบเสียง ก็
อุดรู
อุดรูไว้แล้วก็เป่าครับ
อืมนี่คือเสียงอะไรครับ
สูง เสียง เสียงรองของสูงตัวนี้ครับ
ค่ะ
นี่ก็เสียงปานนี่ก็เสียงปานกลางครับ
อืม
เสียงต่ำครับ
พี่นกทราบมาว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีคนทำแคนเยอะเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับ
หลายเจ้า
ครับ
มีบ้านใครบ้างที่เขาจะให้เราไปดูได้เวลาทำเขาห่วงวิชาไหมคะห้ามดูไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
ดูได้เหรอ
ครับได้ครับ
อืมไปดูบ้านลุงอะไรได้บ้างพ่อใหญ่อะไรได้บ้างเคน
อีคีนครับ
อืม
ช้างวิทย์และโชคจะพาไปดูการทำแคนค่ะ บ้านสีแก้วและหมู่บ้านในละแวกนี้มีชื่อเสียงมากเรื่องการทำแคนที่มีเสียงไพเราะ หมู่บ้านสีแก้วมีช่างแคนหลายคนเป็นที่รู้จักในแวดวงดนตรีพื้นเมืองชนิดนี้
บ้านพ่อเคนนะคะที่เราจะดูพ่อเคนกับพ่อดิบ บ้านพ่อเคนเขาชื่อเขามีชื่อไหมว่าบ้านอะไรอะไรเขาเขียน
มีครับ ว่าทำแคนนายเคนครับ
อ๋อก็จะมีชื่อ และเด็กๆจะคุยกับพ่อเคนไหมหรือไม่คุย ไม่คุยนะจะมาเรื่องอะไร
นี่ไงพ่อเคน
พ่อเคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นเด็กๆบอกพาจะพามาดูแคน
อืมเชิญเลยครับตามสบาย
การทำแคนมีขั้นตอนมากมายค่ะ
เต้านี้ทำมาจากไม้อะไรครับ
เด็กๆเติบโตในหมู่บ้านทำแคน
ทำมาจากไม้กู่แคน
จึงรู้จัก
ไม้กู่แคนอ๋อที่ต้องถามเด็กๆนั่นใช่ไหม
คุ้นเคยกับช่างแคน รู้ขั้นตอนมากพอสมควร
ไม้กู่แคนไม้กู่แคน
นี่คือคุณเคนสมจินดา หรือที่เด็กๆเรียกว่าพ่อใหญ่เคนค่ะ
จากไม้ดู อืม เอาไม้ดูแล้วก็มาจ่อเฮ็ดเต้ามัน
เดี๋ยวพอเข้ามานะลูกนะ
นี่คือขั้นตอนแรกๆของการทำแคน ไม้ที่ใช้ทำเรียกว่าไม้กู่แคน เป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่งที่ลำเล็ก เนื้อไม้บาง เปราะแตกง่ายมากค่ะ
เอาเฮาก็รักษาตัวจังสิบ่ให้มันแตก
เวลาทำ ต้องระมัดระวังมากทีเดียว
พ่อใหญ่ไม้นี่มาไสนี่
ไม้นี่มาจากเมืองลาว เพราะว่าเมืองไทยเฮามันบ่มันบ่งามเพิ่นเลยไปเอาเมืองลาวมาเฮ็ด
เมื่อก่อนบ้านเรามีไหมพ่อ
มีครับ บ้านบ้านเฮาก็มีเมืองเฮาก็มี
เออ
บาดซุมื้อนี่มันไม้เมืองเฮานี่มันบ่งาม
เออ
เพิ่นก็เลยไปเอาประเทศลาว
อืม
ไงสูตรเฮ็ดจั่งเฮ็ดมาไสนี่
เพิ่นมาจากโพนปลวกเพราะว่าแมง ขี้สูดมันสิเป็นแมงตัวดำดำมันสิจับเอา มาจากช่อดอกไม้น่ะสูตรสิเป็นลำสูตรมารวมกันมัน มันก็เลยเป็นสูตร
อ๋ออ๋อหนูนึกว่าเป็นยางไม้ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับยางไม้ล่ะครับแต่ว่ามันใส่มารวมกันมันเลยเป็นขี้สูตร นี่อุปกรณ์ครับตรงนี้อุปกรณ์หมดทุกอย่าง มีทั่ง มีดูกช้างมีมีดตอกมีสิ่ว
อุปกรณ์การทำแคน
มีทองคำลีน
ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก
มีไม้
แต่ที่ยากที่สุดก็คือฝีมือคนทำนั่นแหละค่ะ
โจมลีน แล้วก็มีค้อน
ว่าจะทำให้เสียงไพเราะเพราะพริ้งได้เพียงใด
แล้วก็มีเหล็ก เจาะรู
หลังจากนี้พ่อเคน
ค้อนทั่ง
จะต้องเจาะรู ใส่ลิ้น
อย่างนี้แหละครับ แล้วก็มีที่สูบเครื่องอุปกรณ์
ทำให้เกิดเสียงต่างๆกัน และยังต้องประกอบอีกด้วย
อุปกรณ์ก็ง่ายๆสำคัญที่ฝีมือนะพ่อเนาะ
แคนเต้าหนึ่ง ใช้เวลาเป็นวันเลยค่ะ เดี๋ยวโชคช้างและวิทย์ จะพาไปดูขั้นตอนสุดท้าย การประกอบแคนที่บ้านพ่อใหญ่ประดิษฐ์ค่ะ
ทุ่งแสงตะวัน
แล้วไผ่แบบนี้ทำไมเราถึงไม่ใช้ทำแคนล่ะครับ
เพราะมัน
ใหญ่ครับ
อืม ก็อาจจะได้แคนยักษ์ไง แล้วเสียงมันจะดังไหม
ไม่ครับ
ไม่เพราะอะไรอะคะ
มันไม่ใช่ไม้คือแคนครับ
มันไม่ใช่ไม้
แล้วไผ่นี่เราจะเอาไปใช้ทำอะไรได้ล่ะ
สารครับ
สารกล่องข้าว
ทำว่าว สารทำของข้าว
อืม พวกทำของเล่นของใช้ได้หมดเนาะ
คุณประดิษฐ์ยาวนิน หรือพ่อใหญ่ดิด เป็นช่างทำแคนที่ชำนาญอีกคนหนึ่งของบ้านสีแก้ว กำลังประกอบแคนค่ะ
แคนหยังคะพ่อนี่
แคนแปด
แคนแปดครับ
แคนแปด
หลังจากตัดไม้ซางหรือไม้กู่แคนให้สั้นยาวตามต้องการ ก็เจาะรูฝังลิ้นซึ่งทำจากโลหะเอาไว้ในลำไม้ไผ่ ทดลองเสียงให้ไพเราะถูกต้อง
อ๋อเจาะทีหลัง
จากนั้นก็เอามาประกอบอย่างนี้ค่ะ สอดไม้กู่แคนเข้าไปในเต้าแคนซึ่งทำจากไม้ประดู่หรือไม้เนื้อแข็งเพื่อความทนทาน เอาขี้สูตรก้อนเหนียวเหนียวที่ได้จากรังของแมลงชันโรงหรือผึ้งขนาดเล็กชนิดหนึ่ง เอามาเชื่อมให้ลำไผ่กับเต้าติดกัน ขี้สูตรจะคล้ายขี้ผึ้งค่ะแต่ว่าจะเหนียวหยุ่นไม่แข็งตัวอย่างขี้ผึ้ง
ลองไปดู
ลองไปดูข้างล่างเหรอ อ๋อเผาเหล็กมาเรียบร้อยแล้วด้วย
แดง แดงแก้เลย
พอประกอบเสร็จก็เจาะรูแคนค่ะ
โอ้ยไม่ต้องใช้แรงเลย อืม ว้าว เออแล้วทำไมมันเป็นรอยขึ้นมาเลยล่ะ
ทาสี
นี้
เยอะ
หลายวันบ่ค่ะอันแคนอันหนึ่งนี่
หลายวันครับ สามวันครับก็จะเสร็จ
ขั้นตอนที่ยากนี่มันคือขั้นตอนไหนบ้างล่ะพ่อ
ตอนเราเสียงครับขูดเสียงครับ ขูดแม่มันก้อนนะครับ คือเขาเรียก ทุ่งนะครับแม่มัน แล้วก็ขูดลูกตามครับ
ก็คือการตั้งเสียง
ครับเทียบเสียงตั้งเสียง
พ่อใหญ่อัน อันเฮ็ดแค่มันตั้งอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสี่ปีพ่อใหญ่ครับ แต่เป่าเป็นแต่อยู่โรงเรียน แต่อยู่ ป. สอง ป. สาม
ยากบ่ครับ
ก็ยากแหน่คันใจเอาก็บ่ยากปานใด
แต่ตอนนี้พ่อคิดไหมว่าแคนมันอาจจะคนฟังน้อยลงคนหัดน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นยังสั้นบ่ค่ะ
ก็คิดอยู่คือกันครับผมก็ได้ มันบ่มีผู้หัดต่อติล่ะครับ
อืม
ผมว่าอาจแต่สิหมด ถ้าสอนเด็กน้อยนักเรียนไว้ก็อาจแต่สิบ่หมด
ส่วนหลายมันเป็นเพราะหยังค่ะ อันคนรุ่นใหม่ถึงบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ค่อยได้หัดกัน
ซุมื้อนี้บ่ค่อยนิยมครับ เขาปันหันเหไปฟังเทปฟังหยังไปจั่งซั้นนะครับ
พ่อแคนอันนี้ก็คือแคนอย่างนะคะ
แคนแปดครับ
แคนแปดและแคนหน่อยนี่แคนอย่าง
แคนเจ็ดเล็ก
แคนอะไรพ่อ
แคนเจ็ดครับ
แคนเจ็ด
ครับ
พ่อใหญ่ดิดนั้นนอกจากทำแคนแล้วยังเป่าแคนเก่งอีกด้วย เดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะคะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
เนี่ยไปอุดตัวไหนอีก
พอทำแคนเสร็จ
เนี่ย
เด็กๆก็ถือโอกาสฟังเสียงแคนจากพ่อใหญ่ดิด
เบาแห้งแล้ว
ทำเลที่เหมาะที่สุดก็คือกองฟางหลังบ้านนี่เอง ก่อนจะเป็นนักเป่าแคน
นี่
ก็เป็นอาจารย์สอนแคนก่อนค่ะ
ตัว พอแล้วตัวนี้ ตัวอื่นไม่ต้อง
คนอีสานทุกคนเติบโตมาพร้อมกับเสียงแคนในท่วงทำนองต่างๆกัน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงแคน ไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใด มักจะคิดย้อนคำเก่า หรืออดีตเก่าๆในบ้านเกิดเมืองนอน เสียงแคนไม่ได้หมายความเพียงความไพเราะ แต่หมายถึงความผูกพันทางจิตใจของคนอีสานต่อถิ่นฐานบ้านของตน
ลำไม้ไผ่สั้นยาว มารวมมารายมาเรียง มาร่วมทางมาข้างเคียงเป็นคู่เสียง เปล่งสำเนียงร่วมกัน สายลมจากดวงวิญญาณ พัดผ่านกาลเวลาเนิ่นนานพลิ้วผ่านลำไม้ไป นิ้วพรมระรัวพัวพัน สร้างสรรค์สำเนียงเปล่งความหมายข้างใน ล่องลอยซึมซ่านผ่านเป็นลมหายใจ ถ่ายเทเรื่องราวบอกเล่าชีวิตจากใจถึงใจ คือสำเนียงเพลงแคนแทนถ้อยคำ
กลับมาตะซีนี้ไปดูอีกครั้ง
ใช้ได้ใช้ได้อยู่ในเกณฑ์แต่เดี๋ยวก่อน
ทึบ
ตอนที่พี่นกแอบดูเด็กๆซ้อมเล่น ที่เป่ากับพ่อประดิษฐ์อะ ทำท่าเหมือนเป่าเก่งมากเลยจริงๆเป่าได้แล้วเหรอคะไม่ครับ
ยังครับไม่
แล้วทำไมทำท่าเหมือนมาก
ให้พ่อให้ให้พ่อดิดเป่าจริงแล้วพวกผมไม่ได้เป่าจริง พวกผมเอาปากจูด จูดเต้า
ปากอะไร
จูดเต้าแล้วก็ทำมืออย่างนี้ครับ
เออ ก็เลยดูเหมือนเป่าเก่ง
ครับ
แล้วจริงๆเป่าเก่งหรือยัง
ยังครับ
ยัง
ยังครับ
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกครับ
พ่อดิดสอนอะไรบ้างเฉพาะของวิทย์ก่อนเออพ่อพ่อดิดสอนอะไรบ้างคะ
สอน ปิดรูครับ
และสอน ไม่ให้เป่า และทำมือขยับเขยื้อนครับ
อืม ถ้าเกิดเด็กๆได้หัดเอาจริงเอาจังแบบวันนี้ที่ที่พี่นกเห็นหัดกับพ่อดิดน่ะนานแค่ไหนเด็กๆถึงจะเป็นคะคิดว่า
ไม่เกินหนึ่งปีครับ
อืม เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเป่าแคนนี่เป่ายากหรือง่าย
ยากครับ
ยาก
จริงเหรอ
ครับ
หมดแรงสอนหมดแรงเรียนแล้วยังหรือว่ายิ่งมีกำลังใจ เจ้าวิทย์มันบอกว่า พอไปเรียนจากพ่อดิดแล้วรู้สึกเป่าแคนมันยากยากช้างก็คิดอย่างนั้นบอกค่ะ
คิดครับ
คิดแล้วคิดท้อแท้ไหม
ท้อแท้ครับ
ไม่
มันคงจะยากเนาะ
ครับ
ไม่ท้อแท้ไม่ท้อแท้
แล้วจะทำยังไงกันต่อไป ไม่ท้อแท้เหรอ เออวิทย์ไม่ท้อแท้แล้วช้างล่ะ
ท้อแท้ครับ
ท้อแท้เหมือนกันแล้วจะเลิกไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ทำไมเด็กๆถึงเป่าแคนหรือว่าทำแคนไม่ค่อยเป็นล่ะเมื่อเทียบกับเด็กๆสมัยก่อนน่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เด็กสมัยก่อนครับเพราะว่าเขาสนใจเพราะ
ไม่ชอบ เด็กสมัยใหม่มันมีเทป
มันมีเทปเด็ก
มีโทรทัศน์ มีวิทยุให้ฟัง
รุ่นใหม่มีวิทยุวิโทรทัศ
เลยไม่ฟังแคน
น์มีไว้
อืมแคนก็เลยไม่ค่อยได้ฟังเทียบ
ฟัง
เทียบแรปกับแคนแล้วเนี่ย เด็กๆชอบ
ชอบแรปกับแคนครับ
ทั้งสองอย่างเลยเหรอ
ครับ
ครับ
มันมันต่างกันมันเหมือนกันไงถ้าเทียบแล้ว
แคนก็เพราะ สนุกและสนุกสนานด้วยคนเฒ่าเขาชอบเพราะคนเฒ่าชอบแต่ว่าแบบว่าเล็บเล็บคนหนุ่มชอบ
แรปก็เต้นได้ แคนรำไม่เป็น
อืม
แล้วก็เด็ก
พูดถึงแรปกับแคนนี่อันไหนยากกว่ากัน
แคนครับ
แคนครับ
แคน
มั่นใจเหรอ
ครับ
มั่นใจครับ
มันยากยังไงแคนมันมันยากกว่าแรปยังไง
อัดรูครับ
อัดรูแล้วก็
อืม
จับผิด
ทำแคนครับแรปแค่ให้
เปิดเพลง
เปิดเพลงให้ดูเขาเต้นก็
ไป
ก็
จำได้
ดูแผ่นที่เขาลงให้แล้วก็ร้องตาม
จะเต้น
แรปกับแคนนี่อันไหนมีค่ามากกว่ากัน
แคนครับ
แคนครับ
แคน
แรปมันยัง ยังไม่ยังไม่โบราณครับยัง
ไม่มี
อืม
ใหม่ๆอยู่ครับ
อืม แล้วคนอื่นคิดว่าไงโชคช้างคิดยังไง
แคนมันโบราณต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
อืม
แรปมันใหม่ๆต้องอนุรักษ์มันครับ
แล้วใครจะเป็นคนอนุรักษ์ล่ะ
ก็
ประชาชนครับ
แล้วถ้าเกิดเราจะอนุรักษ์แคนเราเด็กๆจะทำไงนะเพื่อไม่ให้แคนหายไปจากหมู่บ้าน
ให้ ให้ลูกลูกหลาน
หัด
หัด
หัดหัดและอนุรักษ์ไว้
หัด
อืม
เราหัดแล้วให้ลูกหัดต่อ
อืมอย่างครูสุวรรณาก็
แคน เครื่องดนตรีพื้นเมืองในแถบเอเชีย มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน สามารถเทียบโน้ตและเล่นกับดนตรีสากลทุกชนิด เด็กๆอยากเล่นลายแคนเก่าๆ เอกลักษณ์ของอีสาน ในขณะเดียวกัน ก็อยากเล่นเป็นเพลงสมัยใหม่ อีกหน่อยจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ตอนนี้ พวกเขากำลังหัดอยู่ค่ะ